สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ สุดยอดนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับร้อยองค์ครับรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ หลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม เป็นท้าวเวสสุวรรณร้อยองค์รุ่นแรกนะครับผลิตโดยบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่นะครับปลุกเสกถึง7วัน7ยาม7วาระนะครับตอนนี้นะครับเป็นกระแสฮือฮามากนะครับเนื่องจากลงข่าวนะครับไทยรัฐนิวทีวีนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมว่า เป็นอยู่ในชุดนะครับ พระคงกระพันยิงไม่ออกนะครับผมในการจับกุมคนร้ายนะครับของชุดสืบนะครับสพอ.ชลบุรีนะครับนี่นะครับผม สุดยอดนะครับผมสวยงามมากๆนะครับตอนนี้นะครับ เป็นที่ต้องการนะครับ ของนักสะสมนิยมพระเครื่องอย่างยิ่งนะครับตอนนี้นะครับก็ตามหากันอยู่นะครับผมก็ทักถามโทรมาได้นะครับ 0814988092 ครับเอพุทธานะครับ หรือแอดไลน์ ID นะครับผม SU นะครับ RACHAI นะครับ A ตัวเล็กนะครับเลข8นะครับ R ตัวเล็ก IWE นะครับผม สุรชัย A 8 ริ้วนะครับผมนี่สวยงามมากๆนะครับผมเก็บตอนนี้นะครับยังทันนะครับราคาหมื่นนิดๆนะครับผมขอบคุณครับ